สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม พี่น้องกินข้าวนำกันนี่ครับผม ต้มเล้งแล้วก็ผัดถั่ว พริกแกง โอ้ พริกแกงร้านนี้แซ่บเด้อ
แดงจึ่งขึ่งอยู่
บ่ มันผัด
สั่งเลยพริกแกง ถ้าซื้อร้านนี้มันแซ่บเนาะ
งาม
โอ้
ร้านมุมอะไหมคะ
เออ แม่น
อู้ เขาห้องแฉะเลยเนี่ย
มุมคิวรถนั่นแม่นบ่
แม่นนะคะ มุม
มื้อนี้จะพาไปซื้อ
พริกแกงร้านนี้แซ่บ ถ้าซื้อต้องซื้อร้านนี้แล้วอะ ลูกชายเพิ่นไปซื้อในซอยพู้นที่ว่า
เข้ม
เอาว่าล้างผัดไว้อะ
เฮ้ย เห็นบ่
พริกแกงเนาะ
งาม เอาทาง
เปื่อยบ่พูดอย่างกวนว่าแซ่บๆ มันว่าปิดแก๊สเลย
เอาทางเราตัวหลัง
บ่ฮ้อน พัดลมเฮาบ่มาเอา ต้องซื้อพัดมาไว้ผัด
เอาอยู่บ่
ผัดใบอัน
อีกคนคนหัวคนเขาเว้ย
ใบอันที่เป็นที่เพิ่นเอามาผัด
ซื้อมาอีกตัวหนึ่ง พัดลมจบ
การยกเนาะ
แม่น
เอามาไฟมันนี่เอา
หาบ่เห็ดขอกหัวแล้ว สิมาตัวนี้ขึ้น มองได้ดี
ต้ม เอาเส้นมาใส่เป็นต้มก๋วยจั๊บแบบใส่อยู่ได้ไหมเฮา
เนาะ
ต้มเส้นใส่เป็นก๋วยจั๊บไปดิ
แซ่บอยู่ได้แล้วเนาะดี
เนาะ แต่ว่า
ใส่เส้นคือดีหวานเนาะ
เส้นใส่กับก๋วยจั๊บคนเดียว
อ่อนของเราตัวอาหารน้ำไปกินยังบ่มีพัดลม
มื้อนั้นเฮามื้อเที่ยวไปวัดอะล่ะ ป้าไปเลือกโต๊ะ เพิ่นเลือกโต๊ะบ่ บัดนี้ริมๆ เนาะ เพิ่นก็นั่งในฮ่ม หมู่หนูเพิ่นนั่งฝั่งตรงข้ามมาตากแดดบัดนี้ โอ้ย ฮ้อน
พายังพาเสร็จยังบ่
สุดท้ายกินบ่แล้วดอก หนูย้ายโต๊ะ หนูย้ายข้ามมาฝั่งเราคือเก่า
ฮ้อน
เจ้าของร้านก็ว่า ย้ายเข้ามาข้างในไหม <laughs> เพิ่นเห็นตากแดดนะ แดดมันฮ้อน โอ้ย
ก็ยังว่าผัดพอดีเลย คือบ่นัวว่ามันกินข้าวอะ แต่ว่าก็พอดีแล้ววะ เข้มหลาย
เข้มๆ เนาะ
ไปแล้ว
บ่ แซ่บบ่
ใช่ รสชาตินี้เลยเขาทำขาย
มันตัวมันสุกโพดเนาะ
ถั่วเปื่อยเลย
มักแนวนี้เนาะ
มันแม่นมันตั้งเลย มันลงมาข้างนอก
ยังบ่ได้ยำบ่
เออ เกือบบ่ได้ยำอ่ะ
สูตรไผสูตรมัน เชฟคนละคนเนาะ
กินข้าวออกมา สองคนพากันทอดไข่ว่ามื้อคืนกับ
เห็นอยู่ เหลืออยู่หั่น ปลาทูยังเหลือคือเก่าอยู่ จะกินจั่งใด
นึกว่าเฮ็ดมื้อเช้า
กูก็กินครึ่งหนึ่งบักอันก็ผักกำหนึ่ง
เพราะเขาบ่กินบ่
เอ้า ว่าเราบ่กิน
เบิ่นบ่อยาก
แสดงมันบ่มัก
มักโพด เดี๋ยวเรากินหลายกลางเว็น
อิ่มบ่อยาก
น้ำมักเนี่ยนั่นล่ะ
ถ้าย่าง ถ้าก้อยหมูเนี่ย โอ้ จังได๋ก็เบิดเด้พ่อ
ทอดไข่บ่มีนี่ โอ้ เมนูง่ายครับว่า กินง่ายอยู่ง่ายตัวมีนี่ตัวจึง
เช้าก็ทอดไข่ใส่ส้มสองห่อ
โอ้ ว่าอยู่กินเบิ่งมันคือเป็นมีเนื้อวะ
มันขายดีคือหยังนี่ส้มมัน
คือบ่เฮ็ดขายนะ
เจ้าให้แซ่บบ่
แม่น
เจ้าจะสูซื้อมาเหรอ
แม่บ่ฮู้บ่ได้กิน
บ่ เจ้าจะสูซื้อมา ที่แม่เฮาทอดจังบ่ เอ้ย แม่นี่ทอด แม่เฮาว่าจังได๋ก็ กินผู้ละอันพอ แม่เฮาว่า อย่ามาพอกันกิน แม่เฮาซิมปึ๊บ กินเลย กินเลย <laughs> บ่กล้ากิน บ่มีคนกิน บ่เบิดซ้ำบ่นี่
ฮอด
เข้ม เข้มแฮง
อีพ่อบ่อยู่มื้อนี้ <laughs> โทรไปแล้ว
มากับเพิ่นมากินแล้วเนี่ย เอาไว้เนาะ
ไปเที่ยวแล้วครับ
ก็ไปปานนั้น ย่านแต่บ่ได้กินข้าวติ ย่านเราบ่กินข้าวอะ ก็สิหิว
ซุ่มน้ำบ่
แล้วถ้าปลาซุ่มเพิ่นต้องมีข้าวกล่องเด้หมู่เนี่ย แม่นบ่
ยกกินลูกชิ้นเท่านั้นแหละ นี่คือพอได้กินลูกชิ้น
ละมักเนาะ
นั่น
ผู้ใดซักกางเกงแม่หลายนั่น คือกางเกงหมา
บ่ห้อง
ผ้าเช็ดตีน
ผ้าเช็ดตีน
ว่ามัน
อันนั้น
น้ำมันซับ หนูก็เลยไปตากแดด มันเปียก
คือจั่งป้าซื้อเสื้อมาให้บ่แม่นบ่ดี
บ่รู้นะ บ่เห็นเด้
แขนยาว
บ่สู้ว่ะ
บ่เห็น
นู่นนี่ อีซูนบ่หน่อย
ช่างเฮ็ดน้ำให้อยู่
บ่
น้ำมันไหลค่อยหน่อยแม่นบ่
แม่นตัว
ถามแม่เบิ่งเด้อเพิ่นว่า
อันบอกบักหำมันเบิ่งน้ำให้นี่เด้อ โอ้ย กูบ่กล้าบอกมันดอก มันมาสวย มึงบอกเองเลยกูว่า
เดี๋ยวนี้เพิ่นเอามาล่ามากินดูบ่แม่เฮา
เอา
ปกติเราเป็นคนกินเค็มบ่
กินธรรมดานะ มากินหวาน
เค็มนะ
มากินหวาน
มาล่ามันเค็มแล้วเข้ามากินมาล่า ซุปหัวบ่ นึกว่าซอสเพิ่นจะเฮ็ดเค็มนะ เผ็ดเค็ม
แล้วเผ็ด
ถ้าเผ็ดหวานนี่สู้อยู่ เผ็ดเค็มบ่สู้
เดี๋ยวมาล่ะ มันถือก็ใส่มาเด้อ
นั่นแหละ มันนัวมันเค็ม ซอสมันเค็มนะ ซอส
ของเฮาพากันกินอันนั้นตัวกินเต้าหู้ทอด
เมื่อวานลงไปบิมบามเซ้ย
บ่รู้จักกันบ่